สำหรับท่านที่อยากจะจับภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ ไม่มีโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมดังๆนะครับ โปรแกรมจับภาพหน้าจอ โปรแกรม Snapit โปรแกรม ที่เขาสามารถใช้งานนะครับในการจับภาพหน้าจอได้ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม ที่ติดมากับ Windows 11 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเรา อยากจะแคปภาพหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้โปรแกรมนะครับของWindows 10 นะครับทำการแคปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ หรือว่ากดตรงนี้เพื่อแชร์นะครับ ใช้งานได้เลยง่ายมากนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มีชื่อว่า Snipping Tool นะครับ Snipping Tool นะครับ ของ Windows 10 Windows 11 นะครับ วิธีการเลือกใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กดไปที่ Start นะครับ เลือกไปที่ All App นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ มองหา Snipping Tool นะครับ เนี่ยครับ เป็นรูปกรรไกรนะครับ เป็นรูปกรรไกรตัวนี้นะครับ ก็ คลิกขวานะครับ นะเอาไว้ที่ ปุ่ม Start ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนผมนะครับ หรือว่า จะ คลิกมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ กดไปที่ New นะครับ แล้ว อยากจะแคปภาพตรงไหนก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ได้หมดนะครับ หรือนะครับวิธีนะครับ ใช้งานลัดนะครับ ก็คือกดที่แป้นพิมพ์นะครับ กดที่ เครื่องหมายนะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่ากดที่ Windows นะครับ ปุ่ม Windows แล้วก็ปุ่ม Shift แล้วก็ตัว S นะครับ ก็สามารถเรียกใช้งานได้แล้วนะครับ ผมจะกดปุ่ม Windows ปุ่ม Shift แล้วก็ตัว S นะครับ นะครับ กดมาแล้วนะครับ สามารถ เรียกใช้งานได้เลยนะครับผม เรียกใช้งานได้เลยนะครับ Windows นะครับ Shift F นะครับ สามารถเรียก Snap นะครับ Snipping Tool ได้เลยนะครับผม ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ก็ ไปลองใช้กันดูนะครับนะโปรแกรม จับภาพหน้าจอนะครับของ Windows 10 Windows 11 นะครับ Snipping Tool นะครับ